สวัสดีค่ะวันนี้มาช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าให้เด็กๆที่เมืองไทยนะคะ จะฝากเริ่มฝากของกลับบ้านแล้วค่ะ จะเริ่มฝากของกลับบ้านแล้ว จะหาซื้อเสื้อผ้าให้ ลูกของน้องอ้อยพาแซบนะคะ ให้น้องอ้อยให้น้องอ้อยด้วย สำหรับ เด็ก ชุดนี้ก็สวยนะคะ มันจะยืดๆหน่อยเด็กอ้วนๆจะใส่ได้ค่ะนี่ ซื้อให้น้องอ้อย ให้ลูกสาวของน้องอ้อยเดี๋ยวเลือกก่อนนะคะเดี๋ยวเลือกไปก่อน เดี๋ยวเลือกดูเลือกไปก่อนนี่ของเด็กๆอะค่ะ ของเด็กๆ โอ้เราเข้าไปตรงนั้นไม่ได้คนมันเยอะ เขาให้ห่างกันหกฟุต <laughs> ออกไปก่อนนะหาไปเรื่อยก่อนค่ะยังไม่ยังไม่เจอ ที่ถูกใจเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ ก่อนโทษยังมีเวลาอยู่ ของเขา อืมน่ารัก น้องจัสมินน่าจะใส่น่ารักนะคะชุดนี้เป็นกระโปรงนะคะ แต่แถมกางเกงอีกด้วย น่ารักดี โอ้ย ถูกจังเลยหกเหรียญค่ะ สวยน่ารักดี แต่ว่าชอบซื้อของให้น้องจัสมินเป็นโพโลนะคะ เป็นโพโลกับ ดูซิอันนี้โพโลไหม อืม นี่ก็น่ารัก eighteen months สิบแปดเดือน อืม อันนี้ยี่ห้อดีมากเลยค่ะ ยี่ห้อดีมาก ยี่ห้อนี้แพงนะคะที่อเมริกา นี่ค่ะ Under Armour เขาเรียกค่ะ น่ารักจังเลยมันก็จะเริ่มหนาวแล้วที่อเมริกาค่ะ จะเริ่มหนาวแล้วเป็นแต่เป็นบางที่นะคะเริ่มหนาว ไม่ใช่ที่เดียวแต่เป็นบางที่ สวย ของน้อง สำหรับเด็กว่ามันต้องไปหาซื้อกางเกงแบบที่มันยืดๆเนาะ เป็นสายยืดๆเนาะไปให้อ่า เด็กอ้วนเด็กจ้ำม่ำ เป็นลูกสาวของน้องอ้อยพาแซบนะคะจะหาซื้อให้น้องเขา อย่างนี้ก็สวย แต่นี่เหมือนของผู้ชายเลยเดี๋ยวไปหาของผู้หญิงดู <laughs> โอ้ยเขาก็มาวางไว้เต็มเลย เราเดินไม่ได้ สวย สวยมากหาซื้อเป็นเกงขาสั้นมันก็ใส่ไม่ได้หรอกค่ะ ตอนนี้มันหนาว แต่ถ้าจะซื้อไปฝากญาติที่เมืองไทยต้องเป็นอย่างนี้ เออ นี่ไงลูกน้องอ้อยพาแซ่บคงใส่ได้แบบเนี้ย น่ารัก มันมันเป็นมันเป็นหัวยางยืดนะคะ หัวยางยืดยืด นี่น่ารัก น่ารัก ถ้าเมืองไทยเราต้องเอา แบบอย่างนี้ ขาสั้น ใส่สบายเด็กๆ อืม เสื้อแบบนี้ เดี๋ยวหาดูไปเรื่อยๆก่อนค่ะ เดี๋ยวหาดูเรื่อยๆก่อน ยังไม่ถูกใจไม่ถูกใจที่นี่แล้วก็ไปที่ร้านอื่น เพราะพรุ่งนี้มาช็อปอีก
I found something, but I don't know.
หืม
I found something, but I don't know.
What you like?
Thank you.
Show me. อยากให้ซื้อให้สิ เด็กน้อยอยากให้อยากให้เออเออซื้อให้ พามาด้วย พามาช้อปปิ้งด้วย น้องอ่าเคลี Where is it, honey? What you want? Hmm? Cannot find. Maybe you find over there. เดี๋ยวนะคะคุยกับเด็กอยู่ <laughs> เขาอยากได้เนี่ยน้องคนนี้เขาอยากให้ซื้อของให้ก็เลยจะซื้อให้เขาค่ะ อันนึง What is it, honey?
Sand.
ฮะ You see? You like something like that, huh? You funny. <laughs>
But I don't know if I should get it.
This is go, go try to find. If you want, I can buy for you, hon. Oh, <gasps> really? Can you pick it up? <laughs> Thank you, hon. นั่นหล่น <laughs>
I also like this.
What is it? ทำไมเขาชอบแต่อย่างนี้เหมือนเด็กๆเลยเนาะสิบขวบยังจะมาเล่นอีกเหรออะไรเนี่ย What happened? What is it?
They're like little eggs and the little toys come.
You like it? What you gonna get for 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 who? For yourself?
Uh, yeah.
I think you old enough for play toy. You want, you can take it.
I don't know.
If you want, you can take it. But I think this is too too small for you. Look for Jasmine.
Oh, cute.
Mm-hmm.
หาซื้อ <laughs> ของเล่น ของเล่นเด็ก เยอะแยะเลยของน้องจัสมินไม่ซื้อ จัสมิน have too many <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ต้องรอแฟนก่อนจะซื้อของให้น้องจัสมิน
Peppa Pig.
อือฮึ But not now.
For sand. <laughs>
We we gonna we have um a lot we buy already huh? Hmm What is it? What is it?
I don't know. Sounds interesting.
Thirty-six minutes. Mm-hmm. Dry, what's it? Butter set? Dry butter set?
Oh,
No, you don't need that, honey.
it's for the thing.
Mm-hmm. For dry thing.
No, it's um face things and like
Oh, not good for your face. You have to look for baby, for kid one, honey. What is it?
no. <laughs> I thought it was squishy, but no. No.
Yeah, this is Gucci. Yeah.
Oh, five dollars. What is this?
Up to you, honey. Put it back. Put in the thing. I can buy for you.
Uh, <gasps> oh my god, it's so hard.
Mm-hmm. I mean, uh, you can look, okay? I allow here. I go look for clothes for the kid for send to Thailand, okay? I look for the um clothes for my family from Thailand.
I want this.
Yeah, take it.
Five dollars, five twenty, forty dollars
Mm.
for baby.
For a kid like seven years old, seven, eight years old.
Oh, it's over here. Over there. Don't go there. Too much toys.
Too many stuff here. Oh my goodness. Mm. Yeah, I know. I look for this for Jasmine. How much this one? Oh yeah, I get it.
What is that?
She need it.
Oh, for bottles?
Mm-hmm.
Go over here.
Mm-hmm. ลายตาไหมคะท่านผู้ชม หาซื้อให้น้องจัสมินกับ ให้
This side. This side right here.
อือฮึอือฮึโอ้ อืมไม่ชอบเสื้อผ้าที่นี่อ่ะ มันไม่มีของเด็กโตเท่ากับน้องของอ่า มันไม่มีเด็กโต
The dress, but it comes with other clothes.
No, this is too small honey. Forty, no, too small. ผมไม่มีไม่มีอ่า เสื้อผ้าที่นี่เขาไม่มียี่ห้ออ่า ไม่ใช่ไม่ใช่เลือกยี่ห้อนะคะจะซื้อไปให้น้องอ่า ลูกของน้องอ้อยพาแซบค่ะลูกสาวเขา ลูกสาวน้องเขา เอ่อมันไม่มีเสื้อผ้าที่ รุ่นใหญ่นะคะที่เนี่ยแปลกจังโอ้นี่ไง ใช่ไหม อืมไอ้ลูก อืม
Look.
สวยไหมคะ
Look.
This is too big. Size eight. No, too big, mama. นี่เอาตัวนี้ ให้น้องอ้อยพาแซบ ลูกสาว โอ้ ยูนิคอร์นสวยแต่ว่า กางเกงหายไปไหนไม่รู้เนี่ยอย่างเงี้ยร้านนี้ไม่ชอบเลยไม่ไม่เอาไม่เอาไปหาซื้อพรุ่งนี้ดีกว่า พรุ่งนี้จะไปอีก ไปช็อปไปฝากญาติพี่น้องที่เมืองไทยค่ะ ขอให้ส่งของกลับบ้านได้แล้วนะคะ อืม แบบนี้ก็สวยเนาะ เป็นกระโปรงยืดนี่น้องลูกน้องอ้อยใส่ได้นี่เอาอันนี้เอาใส่ตะกร้าไว้ สวยดี อันไหนเอาก็จะเอาใส่ตะกร้าไว้นะคะ อืมมันติดอะไรเนี่ย หาไปเรื่อยๆค่ะหาไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อยงั้นแค่นี้ก่อนนะคะ I know I know can I I want to go look for shoe. Where shoe?
Oh, it's all the way over there.
ไปหาดูรองเท้าให้ตัว เองก่อนค่ะ
It's all the way over there.
แค่นี้ก่อนนะคะท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย